ขออาราธนาท่านเจ้าคุณพระอุดมวชิรโมลี เลขานุการเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกขึ้นสู่อาสน์สงฆ์ครับ การเบื้องหน้า คณะสงฆ์วัดใหม่พิเรนจะได้เข้าถวายการต้อนรับเจ้าประคุณสมเด็จองค์ประธานพิธี สมเด็จพระพุทธาจารย์ การเบื้องหน้า คณะสงฆ์วัดใหม่พิเรน จะได้เข้าถวายสักการะองค์ประธานพิธี ในเจ้าประคุณสมเด็จใหญ่ สมเด็จพระพุทธาจารย์ เจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยาราม เมื่อคณะสงฆ์วัด ใหม่พิเรนโพสามต้น ได้เข้าถวายสักการะในองค์ประธานพิธีแล้ว จะได้เข้าถวายสักการะ ท่านเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวราราม พระพรหมวัชรเมธีที่ปรึกษา กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาคเก้าเจ้าวาดอรุณวัดอรุณราชวราราม ซึ่งคนในท้องถิ่นทั่วไป ชาวละแวกเขตบางกอกใหญ่ก็มักจะเรียกขานนามด้วยความคุ้นเคยว่าวัดแจ้ง อันหนึ่งในการนี้ ยังได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อพระพรหมวชิรเมธาจารย์ เจ้าคณะภาคสิบหก เจ้าคณะรองรองสมเด็จพระราชาคณะได้เมตตามาในการงานบำเพ็ญกุศลดังกล่าว การบัดนั้นพร้อม กล่าว ขอกราบอาราธนาองค์ประธานพิธี เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ ได้เมตตาเป็นประธานส่งน้ำศพและส่งน้ำในส่วนตัวของหลวงพ่อเจ้าประคุณสมเด็จถวายในแก้วที่หนึ่ง และก็เข้าพิธีการถวายน้ำหลวงสงศพกราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างสูงขอรับ ทุกครั้ง ไม่ว่างานใดๆทั้งในอดีตถึงปัจจุบัน ในระยะร่วม ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา งานของวัดใหม่พิเรนโพสังต้น ได้รับความเมตตาเป็นอย่างยิ่ง ในเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์แต่ครั้งยังเป็นพระพรหมเวที และพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชปริยัติโกศล เสถียรฉันทโกปริยัติธรรมเก้าประโยค ก็ได้มีความเคารพคุ้นเคย กับเจ้าประคุณสมเด็จมาโดยตลอด ลำดับนั้นเจ้าหน้าที่ศูนย์วัฒนธรรมจะได้ประกอบพิธีสุกรรมศพ ในนามคณะสงฆ์วัดใหม่พิเรนโพสังต้น ต้องขออนุโมทนาญาติพี่น้อง จากจังหวัดสงขลาจำนวนมาก ได้เหมารถตู้รถบัสและรถทัวร์ เดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานมาถึงในภาคเช้า และได้ร่วมพิธีรับศพส่งน้ำศพเป็นลำดับสืบมาตลอดทั้งวัน โดยการนำของท่านเจ้าคณะอำเภอกระแสสินจังหวัดสงขลา เจ้าคณะอำเภอระโนดจังหวัดสงขลา ทั้งสองท่านนี้เป็นพระราชาคณะผู้ใหญ่ และมีศักดิ์เป็นหลานแท้ๆของท่านเจ้าคุณพระราชปริยัติโกศล เสถียรฉันทโก ปริญญาธรรมเก้าประโยค อดีตเจ้าอาวาสวัดใหม่พิเรนโพสัง